สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ แล้วก็แน่นอนน้องกระเป๋าที่อยู่ข้างๆนี้คือแบบคนถามมาเยอะมากอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ที่เล้งเอามาใช้ตอนที่เล้งมาแบบวาเคชั่นกับคุณอะตอมกับเพื่อนๆอ่ะก็คือใช้ใบนี้ตลอดเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นใบที่ดีมากแล้วก็ตอบโจทย์กับการมาเที่ยวมากๆอะไรเงี้ยคนก็เลย inbox มาถามกันเยอะมากนะครับก็เลยอ่ะงั้นเราก็มาทำคลิปรีวิวกันดีกว่า แล้วก็อยากจะแบบมาพูดถึงแบรนด์นิดนึงด้วยละกันเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบก่อตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ แบรนด์ Nasha Made in Mars เนี่ยก็คือก่อตั้งแต่ปี 2013 แล้วก็ได้รับรางวัลมาเยอะมากนะครับ คือพี่เตยเนี่ยนะครับ nasha เนี่ยเป็น founder แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์นี้ด้วย ก็คือเป็นคนที่แบบ เก๋มากอะ inspire มาก คือเป็นคนแต่งตัวเก๋ไลฟ์สไตล์คือเก๋ไปหมดอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือนั่นแหละเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็ดีไซเนอร์ คือเขาก็ได้รับรางวัลมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยนะครับ ตอนปี 2013 เนี่ยก็ได้รับรางวัลที่อิตาเลียด้วยนะครับ ก็คือ Vogue Talent ตอนปี 2013 ก็คือเก๋ไม่ไหวนะครับ ตอนปี 2014 ก็ได้รางวัลอีกนะครับ ก็คือ Vogue Who Are Next Thailand อีกก็คือ Vogue Thailand ก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบ คือแบรนด์ nasha เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์แรกนะครับ แบรนด์ไทยเนี่ยที่ได้วางขายใน Club 21 Thailand ด้วย แล้วทุกวันเนี่ยก็คือมีแบบขายอยู่ประมาณสัก 30 กว่าเมืองทั่วโลกเลยที่เป็นแบบเมืองแฟชั่นชั้นนำอะไรเงี้ยของโลกนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจมากๆอ่ะ คือเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีแบบ ความแบบเก๋ ความแบบ mix and match ได้ของกระเป๋าได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็ใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู คือวัตถุดิบต่างๆที่นำมาใช้อ่ะอย่างหนังแพะเงี้ยเขาก็นำเข้าจากฝรั่งเศสเลย ส่วนแบบหนังวัวแน่นอนอิตาลีนะครับ แล้วก็เนี่ย in detail ถึงพวกด้ายเนี่ยคือนำเข้ามาจากเยอรมนี ดูดิ ก็คือเป็นของที่แบบว่าของดีของโลกอ่ะมารวมกันในแบรนด์นี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ นี่ แล้วก็ใบเนี่ยเป็นใบที่ได้ inspire มาจากใบปิ่นโต bag ซึ่งใบปิ่นโตมันก็จะเป็นเหมือนเถาปิ่นโตใช่ไหมที่เป็นชั้นๆ ซึ่งก็เป็นใบที่เป็น iconic ของแบรนด์มากๆอ่ะ แต่เล้งก็มองดูอยู่ว่าแบบเล้งอาจจะใช้ไม่ค่อยได้บ่อยเท่าไหร่ พอเล้งเจอใบนี้ปุ๊บอะ เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ แล้วกำลังจะมาทริปด้วยเลยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันต้องมีอะไรมาเป็นแบบ key item ของทริปนี้ของเราด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกใบนี้มานะครับ ก็คือ In and Out Double Size Pouch นะครับเนี่ยทรงมันจะเป็นเหมือน pouch แบบนี้ เราสามารถถอดสายออกได้ และก็สิ่งสำคัญคือ In and Out ไงใช้ได้ 2 ด้าน ด้านแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน inspire มาจากไอตัวปิ่นโตใช่ปะก็จะเป็นแบบ 3 ชั้นแบบนี้ คล้ายๆปิ่นโตแต่เป็นความ soft พอใช้หนัง nappa อันนี้ก็จะเป็นหนังแกะนุ่มมากหอมมากนะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นแบบว่าสีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มลงไปตรงหนังข้างหน้า ซึ่งมันก็สามารถที่จะใช้ได้ 2 ด้านจ้า ให้ดู detail ตรงนี้ก่อน น่ารักจริงๆ แล้วมีหลายสีนะครับ ไปเลือกกันได้นะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะมี shop นะครับ มี store อยู่ที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งก็ไปลองเลือกไปจับเล่นกันดูได้นะฮะประมาณนี้คือดีมากๆ เดี๋ยวเล้งจะ insert ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าอะไรยังไงนะครับ In and out ยังไง เดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นปะ คือหนังอะนุ่มมากๆ เราสามารถที่จะฟลิปมันออกมาได้เป็นอีกใบหนึ่งเลยนะครับ เห็นปะมันออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นได้อีกใบหนึ่งเหมือนกระเป๋าอีกใบหนึ่งไปเลย แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นแผ่นหนังแปะตรงนี้ ข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือน patchwork ก็จะเป็นหนังชิ้นๆ มาเย็บติดกันต่อกันอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็สะพายได้หรือก็แบบรูดหูกระเป๋าก็ได้ด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยน่ารักเห็นปะเหมาะกับลุควันนี้มากๆ เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะใช้ด้านนี้ออกไปข้างนอกนะครับ เนี่ยก็คือใส่ของได้เยอะ ใส่ของได้ดี สามารถถอดสายออกได้ แล้วก็ถือเป็นแบบเพาเฉยๆคล้องมือก็ได้ เนี่ยเห็นปะถ้าถอดสายออก ดีมากนะครับ ก็แนะนำนะครับ เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ราคาโอเคเลย 16,990 บาท คือหนังหนึ่งอ่ะ ดีไปหมดนะครับ เย็บก็ดีเห็นป่ะ ดูดิ เราสามารถแบบฟลิปมันออกมาได้อ่ะ เนี่ย มันก็สวยงามนะครับ ก็เป็นพวก insert ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นการ matching กับลุคนี้ให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็โอเคเลยเห็นป่ะ คือมันดีมากๆ เหมาะกับการไปเที่ยว เหมาะกับการแบบใช้ชีวิตประจำวัน ใครจะใช้แบบ เอ้ย ไปคาเฟ่ ไปนู่นไปเนี่ย มันคือน่ารักมากๆ เป็นกระเป๋าที่แบบ ก็เป็นแบบ conversation piece ชิ้นหนึ่งเลยเหมือนกันนะอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะครับสำหรับแบรนด์ Nasha Made In Mars นะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ก็ดังไประดับโลกเหมือนกันอะไรเงี้ย ทุกคนลองแบบเปิดใจดูแล้วก็ลองใช้กันดูอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าก็เป็นใบหนึ่งที่ดีมากๆเล้งลองใช้แล้วเล้งก็รู้สึกว่าชอบมากๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะมาบอกต่อมาป้ายยาทุกคนนะครับว่าน่ารักจริงๆ ดีจริงๆวันนี้ไปก่อนนะครับ
ก็ยังไง
ถ้าใครมีข้อมูลสงสัยอะไรต่างๆ เพิ่มเติมก็ถามเล้งมาได้นะครับ inbox กันมานะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย